สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเติมเงินจาก Wallet Gift นะครับ ทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นหน้าจอ อาจากระบบสมาชิกนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นตัวจากมือถือนะครับ อันดับแรกนะครับไปที่เมนูเติมเงินครับ เลือกเป็น Wallet Gift นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำรายการจากที่มือถือนะครับ เข้าไป True Money Wallet ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปล่างๆนะครับ ตรงเมนูคำว่าบัตรเติมเงินแอนของขวัญนะครับ ให้เราแตะตรงซองของขวัญนะครับ ส่งซองของขวัญนะครับครับ ให้ด้านบนก็คือจำนวนเงินที่เราต้องการส่งนะครับ ก็คือต้องการเติมนั่นแหละครับ ในที่นี้จะระบุเป็น ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็กรอกจำนวนผู้รับซองเนี่ยหนึ่งคนพอนะครับ เราสร้างซองนะครับ ยืนยันครับ จากนั้นกดที่ปุ่มสีส้มนะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็ กดกากบาทนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับให้เรากดที่สแกนนะครับ ที่แอป True Money Wallet นะครับแล้วก็ สแกนตรง คิว อาร์ Code บน หน้าจอคอมนะครับ กรณี เพื่ออำนวยความสะดวกในการวางลิงก์โดยที่เราไม่ต้องส่งลิงก์เพราะเมื่อสักครู่เรา Copy ยู อาร์ แอล ลิงก์ไว้บนคีย์บอร์ดบน มือถือแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดผ่านเบราว์เซอร์นะครับ โดยการกดตกลง รอสักครู่นะครับ ครับเมื่อระบบเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราคลิก ที่ตรงช่อง Enter ยู อาร์ แอล Wallet Gift นะครับ ค้างไว้แล้วก็กดที่วาง แล้วก็กดตกลงเติมเงินนะครับ แล้ว ตกลงยืนยันอีกครั้งนะครับ ครับผมเรียบร้อยครับ การเติมเงินเข้าระบบสมาชิกผ่านระบบ Gift Voucher นะครับ หากมีอะไรสงสัยโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ สวัสดีครับ